สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี สนับสนุนคนดีสังคมดีโดย ศูนย์ประสานงานลูกหนี้แห่งชาติ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือกันในสังคมประเทศค่ะ คนดีสังคมดีตอนพิเศษวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ศูนย์ประสานงานลูกหนี้แห่งชาติ เพื่อมาพบพูดคุยกับอาจารย์หน่องกัลยาณีรุทรการนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะอาจารย์จะมาพูดถึงมุมของปัญหาลูกหนี้นะคะ แล้วก็ความเดือดร้อนที่ประชาชนได้รับจากปัญหาหนี้นะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบในยุคโควิด จะเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงที่มาที่ไปของศูนย์แห่งนี้ เดี๋ยววันนี้เราได้รับคำตอบจากอาจารย์หน่องกัลยาณีนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านกันเลยค่ะ
ปัจจุบันปัญหาหนี้สินเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติที่ต้องเร่งแก้ไข ผู้เดือดร้อนจากปัญหาหนี้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว อย่างไม่มีวี่แววว่าจะลดลง ศูนย์ประสานงานลูกหนี้แห่งชาติได้เข้ามามีบทบาทในการแก้ปัญหาหนี้ให้ประชาชนมานานกว่า 16 ปี โดยใจที่อุทิศอาสาช่วยประชาชนให้พ้นหนี้ แม้ในความจริงจะพ้นยาก ทางศูนย์ได้เข้าช่วยเหลือลูกหนี้ประเภทต่างๆ อย่างยากลำบากในหลายครั้ง เพราะลูกหนี้บางคนช่วยเหลือตนเองไม่ได้จนเป็นเหตุคิดสั้นฆ่าตัวตาย จากปัญหาเชิงลึกของลูกหนี้ที่มีมาโดยตลอด ศูนย์จึงให้ความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆในกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม และวันนี้คนดีสังคมดีจะได้พูดคุยกับคุณกัลยาณีรุทรการ เลขาธิการศูนย์ประสานงานลูกหนี้แห่งชาติ ถึงปัญหาหนี้ของคนไทย รวมถึงบทบาทหน้าที่ความเป็นมาของศูนย์แห่งนี้ ที่ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือคนไทยแก้หนี้โดยรวมต่อไปในฐานะองค์กรสาธารณประโยชน์ตามมาตรา 34 พระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม พุทธศักราช 2546
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์ประสานงานลูกหนี้แห่งชาติค่ะแล้วดิฉันก็นั่งอยู่กับท่าน อาจารย์หน่องนะคะกัลยาณีรุทรการเลขาธิการของศูนย์แห่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ท่านให้เกียรติพูดคุยกับเราในมุมของปัญหาลูกหนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าหรือปัญหาหนี้ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติอยู่ตอนนี้นะคะ
คือตอนนี้เนี่ย ในสังคมของเราเนี่ยนะคะมีการยึดบ้านออกขายทอดตลาดเนี่ยเฉลี่ยวันละ 3,000 คดี เดือนหนึ่งก็ประมาณ 60,000 คดีนะคะ ปีหนึ่งก็ประมาณ 700,000 กว่าคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้เกิดจากโควิดเนี่ยนะคะเราคิดว่าเทียบจากอัตราของ NPL ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างน้อย 4 เท่ากว่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดอย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้ อัตราการยึดบ้านถูกขายทอดตลาดเราเนี่ยเพิ่มขึ้น4เท่าก็เหลือปีหนึ่งประมาณอย่างน้อยที่สุด3ล้านหลังนะคะถ้าเราคิดว่าบ้านหนึ่งหลังมีคนอยู่4คนก็จะมีการผลกระทบกับประชาชนอย่างน้อยที่สุด12ล้านคนแต่ถ้าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีคนอยู่10คนในต่างจังหวัดเนี่ยเรื่องนี้จะมีผลกระทบกับประชาชนถึง30ล้านคนนะคะเพราะฉะนั้นวิกฤตนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติได้แล้วนะคะเป็นสิ่งที่เราต้องมาร่วมมือกันหันเข้ามาปรึกษาหารือกันแล้วก็แก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนที่สุดค่ะถ้ารัฐไม่แก้กฎหมายเรื่องนี้นะคะมันก็จะถึงวันที่ล่มสลายนะคะสังคมล่มสลายก็คือปราศจากปัจจัย4เราจะมีคนไร้ที่อยู่อาศัยเราจะมีคน ที่ต้องไปนอนข้างถนนนะคะ กันเยอะแยะไปหมดแล้วก็ไม่มีที่ทำกินเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย อีกกี่ปีที่ประเทศเราจะฟื้นได้ถ้าเผื่อคนปราศจากที่อยู่อาศัยและที่ทำกินแล้วเนี่ยเหมือนถึงแม้ว่าภาวะโควิดผ่านไปแล้วรัฐบาลจะทุ่มเงินลงมาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันโอกาสที่จะฟื้นฟูเนี่ยมันยากมากนะคะเพราะมันปราศจากพื้นแผ่นดินแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาถึงได้ถือว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นหลักสำคัญที่สุดของมนุษยชาตินะคะอยู่หนึ่งในปัจจัย4เมื่อมีบ้านอยู่อาศัยและที่ทำกินยังมีบ้านอยู่อาศัยและที่ทำกินอยู่นะคะเมื่อวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตโควิดผ่านพ้นไปแล้วนะคะแล้วเราเริ่มแก้ไข ประกอบสัมมาอาชีพมันก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้ตลอดเวลาแต่ถ้าปราศจากที่อยู่อาศัยปราศจากที่ทำกินแล้วเนี่ยมันไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหนเพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยเนี่ยก็จะพากันไปเป็นทาสกลายเป็นคนที่รับจ้างขายแรงงานนะคะกลายเป็นพนักงานลูกจ้างประจำหมดไม่สามารถที่จะยืนอยู่บนขาของตัวเองหรือเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นเจ้าของกิจการได้อย่างง่ายๆมันไม่รู้ว่าจะต้องกินเวลาอีกหรือกี่สิบปีนะคะกว่าเราจะฟื้นกันได้
ค่ะคุณผู้ชมคะปัญหาหนี้ระดับชาตินะคะต้องบอกว่าเรื่องของหนี้เป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจและเป็นเรื่องที่ยากนะคะวันนี้ศูนย์ประสานงานลูกหนี้แห่งชาตินะคะโดย อาจารย์กัลยาณีรุทรการนะคะเลขาธิการของศูนย์ก็ได้มาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็มาไขข้อข้องใจนะคะให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบในรายการแล้วล่ะค่ะวันนี้คนดีสังคมดีหมดเวลาแล้วนะคะติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าเวลา 13 นาฬิกาสำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ